ทุกคนเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ เกมกำลังตึง แต่ด้านเพื่อนหลุดอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับ
สวยพี่เลิฟผมรอด
ไปเซตใหญ่ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นกำแพงพี่ เจ็ด พี่เอาผมห้า ระเบิดพี่ สี่
ให้
สอง
เล่นให้หน่อย
สวยพี่จักร
เป็นไง เรื่อง
สวยพี่จักร
ไหนวะอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยสวยเอ้ยในห้องพี่ในห้องเห็นละ
อุ้ยเจ็บมากขอบกำแพงเจ็บจัดๆเลย
โอ้โหเฮีย ผมแย่ว่ะ
ขอบกำแพงข้างนอกปิดประตูให้หน่อยก็ได้
ไปดูพี่ผมเล่นไม่ได้ผมจ่ายของให้
อ่ะกล้ามาเดี๋ยวผมจ่ายของ เบรกเบรก
ปืนมาเล่นเลย
แต่นะแต่นะแต่นะกดไว้กดไว้
เออ
น้องกูไม่มาไม่กด มันมาอยู่นอกห้องแล้ว
เข้ามา
เพื่อนเพื่อนโอ้น้องเพื่อนเอ้ยเฮียแล้วไง น้องกูหลุด เอา
เหี้ยความหวังจัดเลยสัส
มันชุบเพื่อนแล้ว เพื่อนไอ้เหี้ย แม่งเก็บบทเลยนะมันกำลังชุบเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยจังหวะโคตรเหี้ยเลยสัส
คือถ้าเกิด เฟิร์นรอดนี่กู หาอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยแล้วมันตาถั่วโอ้โหไม่รอด